เอาเปล่า
อ่ะให้ดูก่อนให้ดูก่อน
เอาเปล่า
หนึ่งนะครับ สองนะครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เลยนะครับอ่ะแล้วพี่ดูนะตัวนี้ไม่ได้ถูกนะ
เออ แล้วตัวเนี้ย เออ
ตัวนี้ไม่ได้ถูกนะ
เป็นทีมบอลด้วย
ทีมบอลนะ
ผมขายใน จี ห้าเก้าศูนย์นะ
ใช่นี่พี่ดูนี่ ยังอยู่นะครับอุปกรณ์ยังอยู่ครบนะครับพี่แกมรับ
เออ โอ้ยยังไม่ไม่รู้ ผมขายใน จี ห้าเก้าศูนย์แน่พี่
ใช่ตัวเนี้ย ตัวนี้ขายห้าเก้าศูนย์นะอ่ะตัวนี้อ่ะให้พี่แกม
เออ
โหเฮ้ยสวยมากจริงๆนะ
โอ้โหสวย
สามร้อย
ราคานี้ไม่มีราคาอะไรไม่ได้สามร้อย
อ่ะพี่แกมแคปกดหนึ่งเลยครับพี่แกม
เอาพี่มหาโลกอะครับผมบอกเลยเอาพี่มหาโลกเออ
อะไรนะเอาพี่มหาโละ โละจริงๆ
ไม่สองไม่สอง โอ้สุด
ไม่คือเมื่อกี้ข้ากำลังไลฟ์ได้เลยบี้คนกำลังมา F อ่ะแล้วมันบิน TikTok อ่ะมันบิน
บินเลย
อ่าตัวนี้แคปกดหนึ่งมาเลยนะครับ
ผมอยู่ที่แล้วเขียนนะเขียนช่างผิด
ตัวนี้ L นะครับตัวนี้ไซส์ L อุ้ยสวยว่ะ แคปกดหนึ่งมาเลยนะครับ อ่าใครแคปกดหนึ่งมาได้ก่อนผมให้ก่อนเลย เอางี้ดีกว่าใครแคปกดหนึ่งมาได้ก่อนผมให้ก่อนเลย อู้อย่างสวยเนาะ
สวยมากเนี่ย
สามร้อยอ่ะในไลฟ์นี้เท่านั้นเลย ในไลฟ์นี้เท่านั้น ถ้ากลับมาย้อนดูนี่ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าผมปล่อยไปแล้วนะครับตัวละสามร้อยอ่ะใครแคปกดหนึ่งมาผมให้คนนั้นก่อนเลยนะครับมีพี่แกมกับพี่พรนะครับสองคนนะครับ
เออ มัน
พี่แกมกับพี่พรมีสองคนนะครับ
ทุกคนต้องรีบพิมพ์นะเพราะว่าในนี้มันจะช้ามันมันช้าครับ
ใช่ ช้ามันจะช้านิดหนึ่ง
ใช่
อ่ะมาแล้วครับพี่พรครับพี่พรโอเคครับ
เออพี่พรได้นะครับ
คนใส่หล่อมากอุ้ย
เออ
ผมมีแฟนแล้ว อ้าวอ่ะพี่แกมตัวนี้งั้น
เอานี่ใครได้สุด
พี่พี่พรกดมาก่อนให้พี่พรไหม
ให้พี่พรครับผม
น้องพี่แกมผมขออนุญาตให้พี่พรได้ไหม พี่แกมพี่แกมครับพี่ พี่แกมครับผมขออนุญาตให้พี่พรได้ไหมครับตัวนี้นะ รับขาวชมสามเก้าศูนย์เอ้ยสามศูนย์ไม่ทันแล้วครับพี่ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วอ่ะพี่เถอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ
แป๊บนึงนะครับทุกคน
แฟนอยู่หน้าไลฟ์ให้หน่อย
รอแป๊บเดี๋ยวตัวต่อไปมาครับกับราคาสามศูนย์ศูนย์ทั้งไลฟ์ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก
แฟนขายของก็ได้นะ
อ่ะชอบแฟนน้องอ่ะเออ เออมีคนชอบแฟนแล้ว ใจเย็นๆนะทุกคนวันนี้สามร้อยทั้งไลฟ์นะครับผมแล้วเสื้อทุกตัวคือแบบราคานี้ไม่มีอีกแล้วสามร้อย กล้องสดยังดูดีหมายถึงผมเหรอครับผมเออหยอกหยอกหยอกเออก่อนเห็นไหมกล้องสดดูดีเขายังบอกเลย ได้เลยครับอ่าพี่แกผมได้ขอบคุณมากเลยนะครับผม
อ่ะขายเลยตัวนึง
อ่าเดี๋ยวผมมาขายตัวต่อไปสามร้อยไม่ออกคืนเลยนะ ผมเลยว่าราคานี้คุ้มมาก อ่ะตัวต่อไปครับ ทักทางไหนครับทางเพจเลยเนาะ
ทางเพจได้เลย
อ่าทางช่องที่ไฟเลยเหรอครับทักกันเลยครับผมช่องนี้เลยนะอ่ะตัวต่อไปครับ L X L ลงได้ตัวนี้ครับห้าสิบยาวยี่สิบแปดครับเออ ทักช่องทางไหนครับช่องทางนี้เลยครับนี่เลยที่ไลฟ์อยู่เลยครับทักได้เลยครับตัวนี้สามร้อยเหมือนกัน แอล เอ็กซ์ แอล ลงได้ห้าสิบยาวยี่สิบแปดครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูคือสวยมากพามู่แบบนี้ใหม่กิบแล้วซิปหน้าคอสูงโอ้โหดูสีโคตรสวยไม่มีตอนอครับป้ายรู L ชัดเจนของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออตรงนี้ แอล เอ็กซ์ แอล ก็ลงได้รับพิมพ์รับสามศูนย์ศูนย์ครับกับซิปหน้าคอสูงราคานี้ไม่มีอีกแล้วปกติห้าเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ครับเอ้ยผมพูดเก่งปะเนี่ยเออ ปกติห้าเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์เอ้ยปกติห้าเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ครับกับซิปหน้าคอสูงแบบนี้ไม่มีตอนอครับแล้วเป็นซิปหน้ารับพิมพ์รับสามศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะแล้วซิปหน้าด้วยไงครับ แอล เอ็กซ์ แอล ลงได้ห้าสิบ ห้าสองยาวยี่สิบแปดครับเออปกติผมใส่ เอ็ม แอล นะเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ นี่สวยๆเลยครับรับพิมพ์รับสามศูนย์ศูนย์เท่านั้นกับซิปหน้าคอสูงแบบนี้ เสียฟอร์ดขายอะไรครับสวัสดีครับเสียฟอร์ดขายเสื้อครับวันนี้สามศูนย์ศูนย์ทั้งไร
อ๋อกูหาโทรศัพท์จน
อะไร
กูรื้อห้องหาโทรศัพท์จนโทรศัพท์อยู่นี่
โอ้
โอ้ ว่าจะตอบแชทไง
เออ
โอ้อ่ะได้ไหมพี่แทนได้ไหมกดหนึ่งมาแล้วน่ะใครน่ะ
อ่ะ ผู้ใดกดหนึ่งเหรอครับผมผู้ท่านเห็นยังราคาอยู่ครับกับหนึ่งเด้อ
เขากดหนึ่งมาน่ะเห็นไหม
อืม อ๋ออ่าพี่พี่ที่กดหนึ่ง สิทธิพงศ์พี่ที่กดหนึ่งคือไม่มีอะไรนะ
เอาเขากดหนึ่งมาเหรออ่ะงั้นให้พี่สุภาวดีงั้นอ่ะ
อ่า อ่าพี่สุภาวดีนะครับเสื้อสวยทุกตัวใช่แล้วครับกับราคาที่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
พี่สุภาวดีแคปกดหนึ่งครับผมโยนรูปช่องที่รักอยู่ไว้เลยนะครับผมคือสวยทุกตัวจริงๆราคานี้ไม่มีอีกแล้วครับกับไลฟ์ที่เปิดในเอ่อใน Facebook เนี่ยเออไลฟ์แรกไลฟ์แรกฝากเนื้อฝากตัวดีกว่าครับราคานี้แคปกดหนึ่งแล้วโยนรูปได้เลยนะครับผมเออเดี๋ยวมารอดูตัวต่อไปแบบสวยๆเลย ฝ่าฝ่าค่ะล่อเบิ้งเฮ้ยฝ่าฝ่าล่อเบิ้งมาสั่น
เสื้อเดี๋ยวให้แทน รับออเดอร์
ผมเม้นไปแล้วครับเออ
มันช้าใช่ไหม
พี่ผมไม่เห็นของพี่นะวันนี้ผมพูดจริงๆนะผมขอยึดเครื่องละผมเครื่องนี้เป็นหลักนะพี่สิทธิพงศ์สามศูนย์ผมไม่เห็นจริงๆนะครับ ผมเห็นของอันนี้เลยครับ ของแม่ของพี่พี่อุ้ยทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้วะ
มันยังไงวะ
เออ หล่อมากค่ะคนใส่อุ้ยจ้า
โอ้ยเยอะ
โอ้โห ขอบคุณครับ อันนี้พี่สุภาวดีพี่สุภาวดีได้นะครับผมเออพี่สุภาวดีได้นะตอนนี้ของพี่ผมไม่เห็นจริงๆครับโอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอตัวต่อไปเลยนะครับผมเออไปกันต่อ
อ่ะไป นี่มันอยู่ตรงนี้นะแทนมึงกดตรงนี้มันจะมีข้อความกับอันนี้มึงกดไม่ใช่อันนี้นะมึงกดมานี้ มึงไปตอบตรงนี้ให้ด้วยนะ
อ่าโอเคโอเคครับ
โอเคไปอ่ะทุกคน
อัน
ขอบคุณที่ตอบนะคะขอบคุณมากครับอันนั้นไปแล้วใช่ไหมพี่แทน
ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ
ทุกคนอ่ะผมย้ำนะวันนี้สามร้อยทุกตัวนะครับ
รอ รอเอฟ
สามร้อยทุกตัวนะครับบอกเลยว่าเป็นการไลฟ์ใน Facebook สามร้อยทุกตัวพี่เหลืออีกแค่สิบเหลือเก้าตัวสุดท้ายเหลือเก้าตัวสุดท้ายจริงๆนะครับใครได้ก็คือได้ไปเลยนะครับสามร้อยหมดนี่ตัวละสามร้อยเลยนะครับจริงๆอ่ะตัวนี้พี่สีน้ำเงินนะครับ เป็นผ้าผ้าอะไรนะ
เอ็ม ผ้าคัตตอนครับ
คัตตอนตัวนี้แบบนุ่มอ่ะพี่ข้างในนุ่มอ่ะจริง
ผ้าสเวตเตอร์ครับผม
ตัวนี้ไซส์ L ตัวนี้ไซส์ L นะครับตัวนี้ไซส์ L พี่อ่ะรับพิมพ์รับมาเลยครับสามร้อย
เออ
คุ้มมากครับทุกคน
คุ้มมากจริงๆของแท้นะ
จริง คือราคานี้คือแบบสุดทางเลย
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สามศูนย์ศูนย์พี่รับไปเลยครับสามศูนย์ศูนย์ตัวนี้ไซส์ L M L ใส่ได้
ไหนสี่หกยาวยี่แปดครับ M L L ต้น
อืม M ก็ได้ L ก็ได้ตัวนี้เล็กตัวนี้เล็ก
เออ M ครับ M แนะนำ M เลย
M มันจะช้านิดหนึ่งนะคะค่อยๆไปค่ะน้องได้ครับพี่แกมโอเคครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
มันจะช้านิดนึง
ซื้อมาเลย
ตัวนี้นะครับใครรับเอาไปเลยครับสามศูนย์ศูนย์แทนอันนี้ตก สามศูนย์ศูนย์นะครับสามศูนย์ศูนย์มีไหมเอ่ย
คุ้มมากครับราคานี้
คุ้มจริงนะสามศูนย์ศูนย์อ่ะของแท้ซิปหน้าด้วยแบบนี้ด้วยนะ
มันโอ้โหไม่มีแล้วครับกับ สภาพติดกริบแบบนี้ครับผม
อ่ารับพิมพ์รับมาเลยครับ
โอ้
รับพิมพ์รับมาเลยนะครับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยพี่สามร้อยอ่ะคุ้มไหมล่ะของแท้สามร้อยอ่ะของแท้
โคตรคุ้ม คุ้มมาก
คุ้มมากทุกคนโอ้โห
คุ้มมาก
ยังลังเลกันอีกเหรอครับ
สวยนะ สวยมากจริงๆอ่ะมีไหมเอ่ย เมื่อกี้ ไลฟ์บินเหรอจ้าน้องฟอร์ใช่ครับเมื่อกี้ไลฟ์ TikTok บินครับก็เลยมาทางช่องทางนี้เสียดายอ่ะคนกำลังดูเยอะเลยแต่ไม่เป็นไรตรงนี้ผมก็เลยมาตรงนี้ปล่อยตัวละสามร้อยทุกตัวรับค่ะ
ผมรับคุณ โอ้
พี่แทนทิพย์ พี่แทนทิพย์รับใช่
แผ่นทิป
อ่าขอบคุณมากครับอ่าตัวนี้ให้พี่แทนทิพย์เลย
สวัสดีครับ
ไม่ต้องกดหนึ่งแล้วมันช้า
อ่านช้านะครับ
อืม เดี๋ยวพี่ทักช่องทางนี้เลยนะครับ เห็นไหมแทน
เห็นมาคนเดียว
โอ้พี่แกไม่ทันอีกแล้ว
<laughs> ทุกคนต้องรีบพิมพ์นะมันช้าครับผม
อ่ะพี่แทน
ยกยกเลย
อ่ะตัวต่อไปโอ้โห มึงเอ้ยแทน
เออผ้าร่มด้วย
พี่ พี่ดูผ้าร่มตัวนี้อะ รอบเอว
แล้วมี
พี่ตัวนี้สวยมากพูดตรงๆนะให้ดูใกล้ๆอันนี้กล้องสดพี่ไม่มีฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้น
สีขาวด้วยแล้วมีฮูดด้วยไง
สีขาวมีหูซิปหน้าพี่อ่ะใครรับตัวนี้ก็ยังสามร้อยนะครับ
เออ
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับใส่ไม่ได้เดี๋ยวรอดูตัวอื่นก็ได้ตัวนี้ ไซส์ M เนาะพี่แทน
สี่แปดยาวยี่สิบเก้าครับ เอ็ม แอล ลงได้ตัวนี้เพราะ มันเออ
S M M L
เอ็ม แอล มันจะสั้นหน่อยครับ
เออ M M M ตัวนี้ไซส์ M พี่ตัวนี้สวยมากเอาไปครับรับพิมพ์รับไปเลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นไปเลยครับ
เออ
รับครับสามร้อยกดหนึ่งโอเค พี่แทน
เออ เร็วมาก
พี่สิทธิพงศ์พี่สิทธิพงศ์ครับอ่ะพี่สิทธิพงศ์
ทักแชทมาเลยนะครับเดี๋ยวจะไล่ตอบแล้ว
แต่สวยมากเลยนะพี่คุ้มค่ามากที่พี่ได้ตัวนี้ไปอ่ะจริงๆนะพี่ปิยนุชไม่ทันนะครับ
เออ
ไม่ทันนะครับตัวนี้นะสวยมากดูดิใหม่มากผ้าร่มด้วยนะอ่ะพี่แทน
จบนะครับ
พี่สิทธิพงศ์
ครับผม ไป
อ่ะเหลืออีกนิดเดียวแล้วเนี่ย
เหลือนิดเดียวจริงๆนะครับ
เออมันนิดเดียวจริงๆนะ ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ครับพี่ตัวนี้จะเป็นแบบใหญ่หน่อยใครที่ชอบตัวใหญ่ oversize ตัวนี้อ่ะสามร้อยเหมือนเดิม
โคตรสวยเลย โอ้โหราคานี้ค่าวอร์มด้วย
จริงๆ อ่ะพี่ลองดูนะ
ค่าวอร์มซิปหน้าแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะตัวไหนไม่มีค่ะเอาเดี๋ยวพี่อุ้ยขอบคุณครับตัวนี้พี่ลองคิดดูนะว่าแบบปกติอะเวลาเขาทำสั่งเสื้อใช่ไหมเวลาเราแบบมีตัวใหญ่ๆเข้ามาถ้าสมมติว่าเราเพิ่มไซส์เนี่ยเขาก็จะมีแบบมูลค่าเพิ่มใช่ไหม่แต่ตัวนี้
โอ้ยขอบคุณครับ อ่ะ ใช
เอ็กซ์ แอล เนี่ยเราขายแค่ตัวสามร้อยอ่ะพี่แล้วของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นของนกเลยพี่สามศูนย์อ่ะพี่อ่ะตัวนี้
เออ
เอ็กซ์ แอล ใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ สามศูนย์ศูนย์พี่ไลฟ์ทั้งไลฟ์เลย
โคตรจะคุ้มครับของแท้เลย
ใครที่เข้าไปดูในไลฟ์เมื่อกี้เมื่อกี้ผมขายตัวแล้วแบบเออยังสี่ร้อย สี่ร้อย up อะไรอย่างงี้นะตัวนี้แบบสามร้อยเลยสามร้อยเลยครับ
คุ้มมากครับราคานี้คุ้มจริง
สามร้อยครับสามร้อย เฮามันต่างกันแต่งตัวบ่ทันสมัย พี่หมูครับพี่หมู
ๆโอ
ขอบคุณครับพี่หมูพี่หมูเดี๋ยว
้
ส่งไปทางแชทนี้เลยนะครับพี่หมูอ่ะพี่แทนเอาให้ทันนะพี่แทน
ครับผมเดี๋ยวให้เราส่ง
รับครับกดหนึ่งอุ้ยไม่ทันครับพี่หมูได้ก่อนนะครับตัวนี้นะ
ส่งยอดแล้วส่งที่อยู่
อ่ะพี่แทน
ลงเลย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เหลือหกตัวสุดท้ายครับผม
โอ้ โห
หกตัวสุดท้ายโอ้โหพี่ อ่ะพี่ลองดูตัวนี้นะ
อืม
อยู่ครบเลยอ่ะอุปกรณ์อยู่ครบ ทุกอย่าง
แล้วผ้าดีมาก
ผ้าดีมากพี่ดู โอ้โห ใครขาวๆนะซื้อตัวนี้ไปเลยครับพี่สามร้อยคือสามร้อยจริงๆนะคือโละเลยนะเนี่ย
โคตรคุ้ม แล้วมันมันลดจริงๆนะคนราคานี้ไม่มีกันนะ
แทนดูตอบแทนดีๆเด้อ
อ่า
โอ้โหสวยเนาะ
ไอพี่ยิ้มเลยพี่
จริงนะ
ลูกค้าจะผมยิ้มเลย
บี้มันมีไหมล่ะอะ ราคานี้น่ะ อ่ะตัวนี้พี่สามร้อยเหมือนเดิมครับ L ครับไซส์ L เอ็ม แอล เอ็ม แอล นะครับตัวนี้ไซส์ เอ็ม แอล นะครับนี่
โอ้โหโคตรหล่อเลยแล้วสีสวยมาก
มือตัวนี้จริงๆนะเจ็ดเก้าศูนย์นะ
ใช่ว่าพบเสื้อผ้าดีมากแล้วสวยมาก
ถ้าเราขาย พี่ตัวนี้จริงๆเจ็ดเก้าศูนย์นะ เอาไปครับสามร้อยไม่ขาดทุนหรอกถือว่าโละ
โอ้โหพี่ อ่า
ขายแล้วขาดถือว่าการโละเสื้อผ้าไป
ใช่
โละออกเลยสามศูนย์พี่อะ
คุ้มมาก
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ สวยมากเลยนะเนี่ยใหม่มาก
ส่งยอดแล้วส่งที่อยู่ได้เลยนะครับ
บ่ได้ ใครรับมาผมให้เลย
ทุกคนคุ้มมาก
ใครรับมาตอนนี้ผมให้เลยสวยนะแล้วผ้าดีมากอะจริงๆดีทุกอย่างเลยอ่ะพี่ดูเลยนะอันนี้เก้าสูตรจริงๆนะ สวย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เถ
สวยสวยโอ้โห ตัวนี้สวยจริง
ิง <coughs> รับ ขาวพี่จุก
ส่งยอดส่งที่อยู่ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ พี่จุกนะแทนทันไหม
สุด
พี่จุกพี่จุก ขอบคุณครับพี่จุกตัวนี้นะครับพี่จุก อ่ะไป ห้าตัวสุดท้าย ห้าตัวสุดท้ายครับ
เออ
มีเลขบัญชีไหมขอดูหน่อย
กูส่งกูไปแล้ว
อ๋อเออส่งไปเออดีละให้มันเข้าของผมจะได้แบบไม่ถูก อ่ะตัวต่อไปนะครับพี่เหลือหกตัวสุดท้ายละหกตัวสุดท้ายแล้วนะครับพี่ใครได้ก็ได้ไปเลยนะครับ
เออราคานี้เอาไปเลยครับโอ้โหโคตรคุ้ม
อุ้ยพี่ปิยนุชไม่ทันพี่
เออ
ไม่ทันเลยอ่ะ
พิมพ์รอเลยครับ พิมพ์รอโอ้โหทีเด็ดเลยตัวนี้โอ้โหอยากจะร้องเอออยากจะร้อง
ที่เด็ดที่เด็ด สามร้อยอ่ะ อ่ะ ขอท้าเลยให้ไปแคปดูแล้วไปหาซื้อราคานี้มาให้ได้ของแท้
เออ
ให้ไปหาซื้อราคานี้มาให้ได้ของแท้สามร้อยอืม
ครับสภาพนี้นะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้เลย
ไซส์ L ครับ อ่ะไซส์ L รับพิมพ์รับมาแล้วก็พิมพ์คำว่าดำมาให้ผมด้วย
เออ
อืมจะได้รู้ว่ามันรันถึงตัวนี้ละ
อ่า
โอ้โหแทนโคตรงามอ่ะ
งามงามจริง
สามร้อยอ่ะ
โคตรจะคุ้มครับผม
พี่โคตรคุ้มเลย
ไม่มีตอนอครับคือพวกนี้คือคัดสภาพมาเรียบร้อยคือแบบใหม่อ่ะ
โอ้ โดนหู ปุ๊กรับครับโอเค
โอ้
โอ้โหพี่ดู สวยมาก พี่ซื้อให้ลูกอ่ะโคตรสวยอ่ะตัวนี้พี่พี่นุกครับพี่นุกโอเคพี่นุกทักแชทเพจเลยนะครับ
สวยจริง เออ
อ่ะไม่ทันครับไม่ทัน โอ้ยหูข่อยขูดเชียว อ่ะพี่แทนพี่นุกพี่นุกตัวนี้ผมให้พี่นุกนะครับ
พี่ลูกเหรอ โอ้ไม่อ่ะโอ้โหโคตรสวย
ใหม่เอี่ยมเลย ใหม่เอี่ยมเลยเออแล้วก็หูก็ขูดด้วยเจ็บอีกแล้วเนี่ยอืม
เออ
ไม่ทันเลยครับได้พี่นุกนะครับตัวนี้นะ อ๋อมันช้าไง
มันใช่มันต้องพิมพ์รอนะมันช้านะครับต้อง
อ่ะสี่ตัวสุดท้ายพี่แทน
เออ
เอางี้ไหมสองตัวห้าร้อย มาพี่แทนลุกมา
เออ ไอ้นั่นแหละเอาตัวเท้าแหละตัวเท้ามันมีฮูดตรงฮูดที่หนึ่ง
อันนี้หนึ่งเนาะ
ถ้ามันมีตำหนิตรงฮูดหนึ่งนะ
เออ
ดูตรงฮูดอ่ะ
สองตัวห้าร้อยมาแทนมาใส่กับกูตัวหนึ่ง ตัวนี้ไป พี่ครับอ่ะอันนี้นะใครเร็วใครได้ไปเลยนะสองตัวห้าร้อยตกตัวละสองร้อยห้าสิบถือว่าลดไปอีกร้อยหนึ่ง
โอ้โหบันเทิงเลยผมบอกเลยเออตัวนี้มีตำหนิที่ฮูดหนึ่ง
อ๋อ
ดูที่ฮูดที่ฮูดตรงนี้
ไหน
นี่
อ่ะตรงนี้มีฮูดที่หนึ่งนะครับนี่นิดเดียว
นี่ แต่ที่เหลือมีตอนอครับใหม่กิบ
ที่เหลือใหม่หมดเลยอ่ะตัวนี้ใครเร็วใครได้นะครับสองตัวห้าร้อยตกตัวละสองร้อยห้าสิบ
เออแค่สองตัว ตัวนี้ก็แชมเปี้ยนครับเออ
รับพิมพ์รับตามด้วยสองตัวมาครับ
เออผมตอบแชทกัน
รับพิมพ์รับตามด้วยสองตัวมาครับอ่ะ
อ่า โคมันใหม่เก่ง
นี่ รับค่ะพี่ทานทิพย์
เออ เออพี่อะไรนะ
พี่ทานทิพย์สองตัวใช่ไหมครับ
อาทิตย์ ได้สองตัวพี่ห้าร้อยอ่ะ
สองตัวใช่ไหมครับ
เนี่ยแชมเปี้ยนตรงนี้ด้วย
เนี่ยพี่เขาใส่รับสองตัวมาพี่ลูกเกดให้ใครดี
ใครขึ้นก่อนใครขึ้นก่อน
เนี่ยพี่คนนี้เขารับแต่ว่าไม่ได้พิมพ์สองเอาให้พี่คนนี้ไหมรับสองตัวค่ะพี่ลูกเกดเอาไหม ให้พี่ลูกเกดไหมเพราะว่าเขาพิมพ์มาสองตัวเนาะ
อ่ะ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 
เอออ่ะงั้นตัวนี้ผมให้พี่ลูกเกดนะครับ โอเคงั้นตัวนี้ผมให้พี่ลูกเกดนะครับอ่ะพี่ลูกเกดทักไปเลยนะ
อ่า
พี่ลูกเกดทักไปเลยนะครับ
อ่ะ
อืมโอเคไป
อืม
สามตัวสุดท้าย
เออ
มึงขายเซ็ตคู่ไหม
มึงขายไป
อู้หมดแล้วเนี่ยตัวละสามร้อยคุ้มมากคุ้มลูกค้ามาก
เออ โคตรจะคุ้มครับ
อ่ะปล่อยเลย
ทุกคนผมให้ตอบนะใจเย็นๆนะผมต้องเขียนนี้ด้วย
อ่ะพี่
โอ้โห นี่โคตรแพงเลยโคตรแพงสองตัวเนี้ยขายเถอะ
เหรอ
เออขายเถอะ
อ่ะเอาไปครับ
หมดแล้ว พูดแล้ว
สองตัวนี้เอาไปแค่ห้าร้อยห้าสิบ
เออโอ้โหทอมมี่ครับแค่เดียวไม่คุ้มหมดอะไรที่
อ่ะตัวนี้ของนกนะครับอันนี้ของทอมมี่ครับพี่สีขาวแบบนี้พี่หมดแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะครับเอาไปเลยครับห้าห้าศูนย์ครับ
เออ เออโคตรเด็ดเช็ดเดียวโคตรเด็ด
โอเคค่ะรับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับห้าห้าศูนย์มาด้วย
โอ้ โหจริง
จี จี สองเนี่ยเหลือสองตัวสุดท้ายแล้วครับ
เออ
รับพิมพ์รับมาเลยครับ จี จี เอ่ย พิมพ์ห้าศูนย์มาด้วยก็ได้นะครับผมจะได้รู้ว่ามันเป็นปัจจุบัน ตัวนี้ครับสีขาวครับ ตัวนี้ของนิวบอล
นะ
ของอะไรนะ
ไนกี้
อ๋อไม่เนี่ย
อ๋อทอมมี่
อ๋อทอมมี่ของทอมมี่
เออ
เน็ตช้าอดเลยใช่ครับมันช้า
โคตรคุ้มเลยโอ้โหแค่ตัวเดียว
รับสองตัวโอเคครับพี่ปิยนุชปิดครับตัวนี้ปิดแล้วนะครับปิดแล้วนะครับ
เออ เออ ทุกคนผมได้ตอบแชทนะ
ปิดแล้วนะครับทักแชทเพจไปได้เลยนะครับ
เออ
โอ้ห้าห้าศูนย์พี่ออยไม่ทันแล้วครับพี่ออยตัวนี้พี่ปิยนุชรับสองตัวแล้วครับ
อันนี้ โอ้ผม
อ่ะ ทั้งเราเหลือแค่นี้แล้วครับ
โอ้ เด็ด
ทั้งเราเหลือแค่สองตัวนะครับพี่ทั้งเราเหลือแค่สองตัวใครเร็วใครได้นะเท่าไหนเท่านั้นนะ
เออ
อ่ะตัวนี้พี่ สีเหลืองตัวนี้พี่ อ่ะลดให้
เออ
ก่อนก่อนสุดท้าย
เออ
ตัวนี้ไปสองร้อยห้าสิบครับ
เออโอ้โหบ้าวัวครับ
อยากได้สองตัวให้ลูกอุ้ยไม่หมดแล้วครับพี่มันหมดจริงๆนะ
หมดแล้วครับ หมดจริง
หมดแล้วหมดแล้วจริงๆครับ
ๆไม่เหลือนะครับ
คุ้มลูกค้าเลยนะเนี่ยอ่ะตัวนี้สองร้อยห้าสิบพี่ของแท้นะ
คุ้มมาก แต่ผ้าใหม่กิ๊บแล้วพี่ตอนเหลือน่ะเออหน้าวอลครับใหม่กิ๊บเลยไม่มีตอนนอนเลยครับ
ของแท้จริงๆนะครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีตอนนอนเลยตัวเนี้ย
โอ้โห
แต่ว่ามันจะเหมาะกับคนที่ผิวขาวตัวเนี้ยพูดจริงๆเลยใส่แล้วมันสว่าง
ผมเลย อ่า แล้วผมได้ตอบแชทนะครับครับโอ
อ่ะ มาแล้วครับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟมาแล้วสองร้อยห้าสิบพี่แทนนะพี่ก๊อฟตัวนี้
้ อ่า
อ่ะต่อไปตัวสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆครับ เจ็บหูเว้ย นอนทับหูอ่ะพี่ก๊อฟสองห้าศูนย์อ่ะสองตัวสุดท้าย
สะดุ้งเลยนะครับแต่ผมจะตอบนะ
สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้ว อูพี่แทนตัวนี้เท่าไหร่
เอาไปเอาเคสตอนนี้มาถูกแล้วไปห้าร้อยครับถูก
เหรอ
เออโอ้โห
อ่ะพี่
L ครับ
ตัวนี้ไซส์ L พี่สุดท้ายนะครับเป็นเซ็ตกางเกงกับเสื้อ
เออแคปป้าครับ
เดี๋ยวใส่ให้ดูใส่ให้ดู
แล้วโคตรเท่เลยบอกเลย
สองตัวสุดท้าย ลดแบบลดเลยใครเร็วใครได้นะแต่ว่าพี่ต้องพิมพ์รหัสนะสองตัวสุดท้ายนะครับ
โอ้จริงๆเออ แล้วไม่มีไม่ไม่ไม่มีตอนนอคือมันสภาพใหม่นะเก่าส่งคืนมาได้เลยแคปป้าของเนี้ย
คือใหม่มากจริงๆ พี่ลองไป search ดูนะไซส์ L นะ
เออ
M ไหม
เออ L L
เหรอกูรู้สึกว่าเหมือน M เว้ย เอ็ม แอล พี่ เอ็ม แอล เอ็ม แอล
อันนั้นสองตัวคือแบบ
ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะครับเซ็ตคู่ไปเลยเดี๋ยวใส่ให้ดู แต่ไซส์มันบอกไซส์ L เนาะ
นะสี่แปดเก้า เอ็ม แอล ลงได้
เอ็ม แอล ได้พี่ เอ็ม แอล ได้
มึง เอ็กซ์ แอล ไปเพื่อน
ฮะ
มึง เอ็กซ์ แอล ไปดูเลย
เออ
แล้วดูโคตรเท่ครับบอกเลย
รับสีเหลืองไม่ทันแล้วครับ โห กูสูงอ่ะเนาะ
เออ
อ่ะพี่สองตัวนี้โอ้โหคู่พละเลย
โอ้แล้วใหม่คลิปไม่มีตอนนอคือโดดเด่นนะโดดเด่นนะ
โคตรเท่
เออเอ้จริง
เป็นเซตอ่ะสุดท้ายแล้วพี่ อืม
ใช่ครับก่อนจะจับเซ็ตได้นี่มันจับยากนะครับ
ก็ดูดีเลยอ่ะตัวนี้ใครรับอ่ะ
เออ
เอาไปเลยครับสี่เก้าศูนย์
โอ้โหโคตรคุ้มได้สองตัวครับได้ตัวเดียวได้สองตัวนะ
พิมพ์ราคามาด้วยนะครับสี่เก้าศูนย์
ไปดูที่ตามโพสต์ขายได้เก้าร้อยเก้าสิบครับ
ทักแชทเพจไปแล้วนะโอเคครับ
กำลังไล่ตอบครับใจเย็นๆนะ
หมดเกลี้ยงเลยครับ
เออ
ตัวนี้สี่เก้าศูนย์นะทั้งเสื้อทั้งกางเกงครับผมเอาไปเลยครับ
เออ
เอ็ม แอล ใส่ได้คุ้มคุ้มมาก ยี่ห้ออะไรสีเหลืองออดอครับ
อรดอครับ
ตัวนี้สุดท้ายแล้วครับทั้งเสื้อกางเกงสี่เก้าศูนย์ครับ
ส่งยอดและส่งที่อยู่ได้เลย
แต่มันเช็คได้นะว่าเป็นของแท้หรือของปลอมเอาไปเช็คที่ร้านเลยก็ได้ว่าแบบของแท้หรือของปลอมแล้วเอามาเอาหลักฐานมายืนยันได้เลยขยันจริงๆแฟนคุณแพรรี่น่ารักอ่ะรับครับพี่ปิยนุชสี่เก้าศูนย์ขอบคุณครับ
เออ เออโอ้ ขอบคุณครับ
ไปปิดไลฟ์แล้ววันนี้
ปิดไลฟ์
ถือว่ายัง ยังดียังดีที่ขายได้เพราะว่าทางตตอ่ะตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าจะได้กลับมาไลฟ์แบบนี้อีกหรือเปล่าเพราะว่า คือตตมันไลฟ์ไม่ได้เนาะมัน